เหรียญหนึ่งบาทนำโชค ใครมีเตรียมตัวรวย
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเหรียญหนึ่งบาทหายากนะครับ ที่มีราคาซื้อขายนะครับ ใครมีเตรียมตัวรวยนะครับ เพราะว่าเหรียญหนึ่งบาท แบบนี้เนี่ยเป็นเหรียญยอดนิยม ซึ่งปัจจุบันยังสามารถพบเจอได้อยู่นะครับ และก็ไม่ได้หายากจนเกินไปด้วยนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาททั้งสองเหรียญที่ผมจะมาพูดถึงมาให้ข้อมูลนี้เนี่ยจะมีข้อมูลอย่างไรก็ต้องไปติดตามแล้วก็มารับชมกันนะครับ สำหรับเหรียญหนึ่งบาทหายากทั้งสองเหรียญนี้นะครับ บอกก่อนนิดนึง ว่าเป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่านะครับ ผมใช้คำว่ารุ่นเก่าเลยนะครับ ใบ้ให้นิดนึงว่าหลายปีมาแล้วนะครับอ่าให้เพื่อนๆคิดกันดูว่าเป็นเหรียญหนึ่งบาทแบบไหนนะครับ ให้เพื่อนๆลองทายกันเล่นๆดูก่อนนะครับ ให้ทายว่าเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีไหนแบบไหนนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมเฉลยเลยนะครับ เหรียญหนึ่งบาทแบบนี้เนี่ยก็คือเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับอ่าย้ำนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้าเนี่ย ดูง่ายมากครับ ก็คือเป็นเหรียญหนึ่งบาทแล้วก็ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ ไม่ต้องดูเลยครับว่าพระเศียรตรงหรือไม่ตรงนะครับ เพราะว่าเหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้าเนี่ยจะพระเศียรตรงหรือไม่ตรงก็มีราคาทั้งนั้นนะครับ แต่คลิปนี้จะมาสอนดูจุดสังเกตนะครับ ว่าเหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้าเนี่ยแบบไหนแพงแบบไหน ไม่ค่อยแพงนะครับ ก็เดี๋ยวมาสอนวิธีดูนะครับ เริ่มจากแบบไม่แพงเท่าไหร่ก่อนนะครับ แต่ก็มีราคานะครับ แบบที่ไม่แพงเป็นแบบช่อฟ้าหางสั้นครับ อ่า เพื่อนๆดูตรงช่อฟ้านะ เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นช่อฟ้าตรงนี้ไหมครับ อ่า ช่อฟ้าตรงเนี้ยเขาเรียกว่าช่อฟ้าหางสั้นนะครับ เป็นบล็อกที่ราคาไม่แพงนะครับสำหรับบล็อกช่อฟ้าหางสั้นนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับสำหรับสภาพที่สวยๆและไม่ผ่านการใช้งานนะครับสำหรับบล็อกช่อฟ้าหางสั้น ราคายังไม่แพงนะครับสำหรับบล็อกช่อฟ้าหางสั้นเนาะ สำหรับช่อฟ้าหางยาวเพื่อนๆเห็นไหมครับอ่าช่อฟ้าหางยาวเนี่ยจะหางยาวกว่าได้แบบชัดเจนดูง่ายมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าส่องกล้องเนี่ยจะดูง่ายนะครับ ประมาณ มิลครึ่งนะครับ ถ้ากะด้วยสายตาเนี่ยประมาณมิลครึ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเทียบกันดีกว่าเนาะ เพื่อนๆจะได้ไม่สับสนนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูเทียบกันเนาะ เห็นไหมครับ ข้างซ้ายเหรียญแรกเป็นหางสั้น เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะ เดี๋ยวปรับโฟกัสก่อน ข้างซ้ายเป็นหางสั้น ข้างขวาเป็นหางยาว เห็นไหมครับ เห็นกันไหมครับ อ่า เหรียญซ้ายเป็นหางสั้น เหรียญขวาเป็นหางยาว เห็นไหมครับ เหรียญซ้ายเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่ถึงมิลนะครับ ตรงช่อฟ้าเนาะ แต่เหรียญขวาเนี่ยน่าจะประมาณมิลครึ่งนะครับ อ่า เพื่อนๆก็ลองฝึกสังเกตกันดูนะครับ สำหรับเหรียญหนึ่งบาท ช่อฟ้าหางสั้นและหางยาว ถ้าหางสั้นเนี่ยสภาพสวยๆเนี่ยราคาอยู่ที่หลักร้อยนิดๆนะครับ สำหรับช่อฟ้าหางสั้นเนาะ สำหรับช่อฟ้าหางยาว นะครับ ถ้าสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานเนี่ย ราคาอยู่ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับ ราคาในแต่ละช่วงเวลานะครับ เพราะว่าการซื้อขายเหรียญเนี่ยก็มีขึ้นมีลงนะครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจกันก่อนนะครับ บางช่วงเหรียญราคาถูก บางช่วงเหรียญราคาแพงนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของนักสะสมนะครับ การซื้อขายเหรียญเนี่ยก็มาเหมือนกับการเทรดหุ้น เหมือนกับการเทรดบิตคอยน์หรือว่าเหมือนกับการเทรด Forex นะครับ มีช่วงเวลาที่เป็นขาขึ้นและขาลงนะครับ แต่ช่วงเวลาของการซื้อขายเหรียญเนี่ย ช่วงที่แพงๆเนี่ย เท่าที่ผมสังเกตเองนะครับ ก็คือช่วงก่อนปีใหม่อ่ะ ช่วงใกล้ๆปีใหม่เลยนะครับ แล้วก็ช่วงก่อนสงกรานต์จะแพงนะครับ พอช่วงหลังปีใหม่กับหลังสงกรานต์เนี่ยก็จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ละนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ แล้วก็ตามเทศกาลวันสำคัญต่างๆนะครับ จะแพง แต่ถ้าเป็นยังไม่ถึงเทศกาลอะไรพวกนี้ก็ยังไม่ค่อยแพงนะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของนักสะสมนะครับ อ่า ขึ้นอยู่กับความต้องการของนักสะสมเป็นหลักเลยนะครับ ความแพงไม่แพงเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าคุณมาขายช่วงที่เหรียญราคาขึ้นก็ได้แพงนะครับ ถ้ามาขายช่วงที่ราคาถูกก็ได้ถูกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีขึ้นมีลงบ้างนะครับ แต่สำหรับเหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้ายังไงผมกล้าพูดเลยว่ามีราคาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้านะครับ ยังไงก็มีราคา แต่ถ้าเกิดสวยๆไม่ผ่านการใช้งานก็ยิ่งแพงนะครับ แต่ถ้าผ่านการใช้งานมาแล้วก็ไม่ค่อยแพงนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องเหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้านะครับ อ่า มีคนถามเข้ามานะครับเหรียญห้าบาทคุดราคาเท่าไหร่มาถามอีกแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็เหรียญห้าบาทคุดเนี่ยผมบอกนิดนึงนะสำหรับเหรียญของผมที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นเหรียญบล็อกหาง่ายนะครับเป็นเหรียญบล็อกพระเศียรกลับแล้วก็บล็อกพระเศียรใหญ่นะครับหาง่ายนะครับเหรียญนี้นะครับใครต้องการ หากท่านใดต้องการนะครับ ทางร้านเนี่ยขายให้นะครับราคาหลักร้อย นะครับสำหรับสภาพที่ผ่านการ ใช้งาน นะครับหลักร้อยกลางๆสำหรับ สภาพสวยๆนะครับ ก็ใครอยากได้เนี่ยติดต่อมาได้นะครับที่ทาง Facebook Fanpage เนาะวัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับอ่าอันนี้เป็นบล็อกพระเศียรใหญ่นะบล็อกพระเศียรกลับนะครับก็คือราคาไม่แพงนะครับสำหรับ บล็อกธรรมดานะครับไม่แพงนะครับนี่ขอบเฟืองก็เป็นประมาณนี้ ขอบเฟืองละเอียดมากนะครับเหรียญนี้สวยมากนะครับ สามารถนำไปบูชานะครับนำไปเลี่ยมกรอบแล้วก็ห้อยคอได้เลยนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆสำหรับเหรียญห้าบาทคุดกลางปีกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับใครอยากได้ติดต่อมาได้เลยนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยราคาไม่แพงแถมยังศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย นะครับอีกเหรียญหนึ่ง ก็คือ เป็นเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเนาะ เหรียญหนึ่งบาทครับอ่าปีสองห้านะครับเหรียญนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับใครอยากสะสมเหรียญเนี่ย ติดต่อมาได้นะครับราคาเนี่ยอยู่ที่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับสภาพดีๆนะครับร้านเราซื้อขายเหรียญอย่างยุติธรรมนะครับช่วงที่ขึ้นก็ซื้อขายแพงช่วงที่ลงก็ซื้อขายถูกนะครับขึ้นอยู่กับช่วงเวลานะครับถ้า ถ้าขึ้นก็แพงถ้าลงก็ถูกก็แค่นั้นเองนะครับเราก็เล่นกันแค่นี้นะครับง่ายๆขึ้นแพงลงถูกโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้ใคร อยากติดต่อเราเนี่ยก็ติดต่อได้ที่ทาง Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลลิงก์จะอยู่ทางด้านล่างนะครับก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ